มาดูร้านไอติมของเรากับร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ เดี๋ยวอันนี้แม่แม่มากินก๋วยเตี๋ยวกันนะ เนี่ยค่ะ ยายหอมยกถุงด้วยเอาได้ไปแล้วเนี่ย FC ขอบคุณ FC เราด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นะมีแม่แม่มาขอบคุณเดี๋ยวลง YouTube หมดนะคะ เดี๋ยวไปดูในจอนะ
จอไหนเขาเฮ็ดมาเป็นหมด
ไอ้ตั้มมันมีอยู่ นี่พ่อค้าเดี๋ยวคุณแม่แม่นะคะ เดี๋ยวไปดูไอติมค่ะ เอาไอติมหรือยังคะ เอาไอติมด้วยทำไมคนน้อยจัง น้องอ้วนสองคนบ่มาติ
เอาพันเรียนดิ
โอเค
นี่สิห่อไปให้เจนล่ะ
โอเคโอเคโอเค
ห่อได้อยู่
ห่อได้อยู่เพราะว่ามันบ่มีคนหลายค่ะ
ห่อบ่ได้
เดี๋ยวเพิ่นนับถ้วยเองค่ะ เอาให้พระอาจารย์ก่อนนะ อันนี้ถ้วยพระอาจารย์
สวยพระสวยพระ
ใส่หนีไปนะ
อันมาใส่ถั่วใส่นุ่มเอา
เนี่ยค่ะก็
เขาใส่พี่เอามามาละ
เดี๋ยวต่อไปเราจะถวายไอติมว่าจะสั่งเหมือนกันให้เอาสตรอเบอรี่มาผสมด้วยมีช็อกโกแลตไหม เดี๋ยวให้พระก่อนค่ะ ถวายพระก่อน ใส่เยอะๆเลย ใส่สวยๆเอานมใส่
รวยๆให้ก้าวหน้าให้เจริญรุ่งเรืองให้อยู่ดีมีแฮง
อวยพร FC 40 คนที่โอนมา
ว่าแบบไหน
ทั่วประเทศ ขอให้ FC ทั่วประเทศถูกเลขอาจารย์นุช
ขอให้ FC ทั่วประเทศถูกเลขอาจารย์นุชค่ะ
ทุกงวด
ทุกงวดค่ะ
บนล่างออกตลอด
บนล่างออกตลอดค่ะ
สาธุขอบคุณค่ะ นี่ค่ะแล้วหนูกันเลย นี่ค่ะ ไปดูร้านก๋วยเตี๋ยวอีกนี่ไอติมนะคะ เมื่อกี้เราเอาข้าวเหนียวใส่อยู่ อะไรดำๆเนี่ยเอาออกไหม
ง่าว่าแม่นเป็นด้วยหยัง
บัวเอาว่าง่าจะเคลียร์
เม็ดหญ้าสิ
เม็ดหญ้าเม็ดหญ้าไม่ใช่เม็ดงา
เม็ดเข่าเม็ดเข่าน้ำง่า
เออ
บ่แล้วแต่เขากำกับมี
เนี่ยค่ะ
เขากำ
นี่ค่ะก๋วยเตี๋ยวค่ะ
เอาข่อยเป็นมี
โอเค เดี๋ยวหนูเอาบะหมี่กลับบ้านสองก้อนเด้อ เอาบะหมี่เหลือไว้ให้หนูสองก้อน เอาของพี่หมูไอหมีสั่งไปเลยว่าจะไม่มีคนจำให้แล้ว เพราะเดี๋ยวบะหมี่หมดก่อน
แล้วเราไปแล้ว
ไม่รู้ พี่นุชอยู่ไหนอะ เอ้า
มากูสร้างอยู่บ้าน
พี่นุชก็มาสิมาดูแลก๋วยเตี๋ยวให้ นี่ค่ะก๋วยเตี๋ยวนะ คนไม่ค่อยเยอะเดี๋ยวออกมาอีกค่ะ ช่างมาเอาก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ไฟหอม
เดี๋ยวให้พระเสร็จก่อน พระมีหกใช่ไหมคะ หนูถือให้ถ้วยหนึ่งเจ็ดแล้วค่ะเจ็ดแล้ว เดี๋ยวจะต้องเอาตังค์ฝากมาอีก100เดี๋ยวนะพี่ไรเอามาให้ เพราะว่าพระอำนาจไม่ใช่พระอำนาจนะคนนั้นน่ะเป็น
ก็เป็นเจ็ดพอดีก็ต้องซ่องกับซ่องแต่นั้น
บอกต้องเป็นแปดเพราะว่าพระอำนาจบ่อยู่แมนติอันนี้ผู้ใดซื้ออย่างสัก
โสพล
นั่นแหละก็ต้องเป็นเจ็ดเราเนี่ยอยู่นี่
ก็อยู่ในเจ็ด
เจ็ดก็ต้องเอาไปเจ็ดถ้วยเสร็จแล้วเงินต้องเพิ่มอีกซ่องหนึ่งฝากเพิ่นไว้เดี๋ยวหนูเอากับน้าพี่ไรอีก100
โอ้ผสมเตะ
ต้องเฝ้าก็ได้ท่านได้สันแล้ว เอาอีกก้อนหนึ่งหน่อย
ซ่อนซื่น
อีกก้อนหนึ่งหน่อยอันนี้ไม่สวยเลย ทำไมอะไรหยดลงอ่ะอะไรหยดลงอ่ะ
อะไร
นี่ โอ้ยน้ำอันแม่งก็เอา นี่ค่ะ
มันจะเม็ด
ไอติมนะคะ เป็นสตรอเบอรี่ใช่ไหมนะ
จ้ะสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ กะทินะพี่ไรอร่อยมากนะคะ เอาไปออกใน TikTok หนูก็ไปพูดนะว่านะพี่ไรทำกับกะทิอร่อย เนี่ยค่ะ ไอติมของนะพี่ไรอร่อยนะก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกก็อร่อยค่ะ
ไอติมล็อกป๊อกก็อร่อย
อะไรหมดอะไรหมด
โอเค
ทานเติมไฟเบิด
ขอบคุณ KFC ตัวเออเนาะเออขอบคุณค่ะก็ยังว่า
บ่เป็น KFC FC เฉยๆอย่าเป็น KFC มันจะเป็นร้านก๋วยอันทอด
KFC
ร้านไก่ทอด
ไก่แล้วว่าติ
ถ่ายอยู่ค่ะกำลังถ่ายเนี่ย ก็ต้องยกไป ถ้ายกไม่ไหวช่วยน้าเขาหน่อย
ก็ต้องใส่เยอะ
นะ
ไหวไหมไหวไหม
เพราะว่ามันจะพังไหม
เจ็ดองค์เจ็ดองค์พอดีเออ
ยังไม่ได้
ช้อนก่อนเอาช้อนก่อน
ช้อนก่อน
นะยกไหวไหมอันเดียวเนี่ยมันจะพังไหม
ครบแล้ว
ครบช้อนหรือยังโอเค ช้อนครบ เดี๋ยวไปถวายไอติมก่อนนะ ไปถวายไอติมกัน ไปสั่งก๋วยเตี๋ยวเลยจ้ะ ก๋วยเตี๋ยวไอติมเลยจ้ะ ถวายไอติมนะคะ FC ค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวปิด